เมื่อกี้ทำอะไรแหม่มแม่ม
โยนแล้วมันไม่เข้ากันหลังแบง
แหม่มแม่ม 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 สุดยอด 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 แหม่มแม่ม โอ้สุดยอดเลยท่าอะไรวะเนี่ย วิชาอะไรครับ ฮะวิชาอะไร อ่านภาพวิชาอะไรครับแหม่มแบม อะวิชาอะไรเมื่อกี้วิชาอะไรขออีกได้ป่ะ ขออีกได้ป่ะ